หลายคนนะครับยังงงกับระบบเรื่องของการปรับความยากอยู่นะ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเราสามารถปรับความยากสูงสุดระหว่างเล่นเกมเนี่ยแล้วจะได้การ์ดทั้งหมดรวดเดียวหรือเปล่า หรือไม่ก็ปรับอันนึงยากสุด อีกอันน้อยสุด แล้วแบบนี้เนี่ยจะได้การ์ดสูงสุดหรือเปล่า อ่ะ มานั่งฟังนะครับ หากเพื่อนๆจะปรับความยากระหว่างเกม ก็ต้องปรับให้เท่ากันทั้งหมดนะครับ จะเอาของ Dread ก็ต้องเป็น Dread ทั้งหมด Lethal Zone ก็ต้อง Lethal Zone ทั้งหมดนะครับทำแบบนี้เวลาจบเกมเนี่ยเราถึงจะได้การ์ดของโซนที่เราต้องการนะครับ ต้องปรับให้ครบเท่ากันนะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ไปปรับอันใดอันหนึ่งเนี่ยไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ช่องที่ 1 เป็น Lethal Zone ช่องที่ 2 เป็น Dread Zone และสุดท้ายเป็น Green Zone ใช่ไหม เมื่อจบเกมนะครับ เราจะได้การ์ดของ Green Zone แทนนะ เราจะไม่ได้ของสูงสุดอย่าง Lethal Zone นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากจะปรับจริงๆ ระหว่างเล่นเกมเพื่อเอาการ์ดนะ ให้ปรับให้เท่ากันนะครับ ไม่งั้นจบเกมนะก็คือไม่ได้การ์ดที่เราต้องการนะ